แอนรอแม่นานไหมลูกนี่จ้ะของฝาก
<laughs> โอ้ยขอบใจจ้ะแม่
แม่คุณบ้าปะเนี่ยเอาอิฐมาฝากเนี่ย
นี่ ใจเย็นๆหน่อยสิ คุณก็รู้ว่าแม่ฉันน่ะหลงหลงลืมลืม ก็รับไว้ก่อนละกันค่อยเอาไปโยนทิ้งที่หลัง คุณอย่าลืมสิฉันต้องเอาใจแม่นะเพราะว่ามีเรื่องสำคัญรอเราอยู่ แม่จ๊ะเข้าบ้านกันดีกว่าจ้ะ
ได้จ้า แอนให้แม่มาหามีอะไรหรือเปล่าลูก
แม่ถ้าอย่างนั้นฉันเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะแม่นะ คือฉันกับผัวเนี่ยปรึกษากันแล้วอ่ะฉันอยากให้แม่มาอยู่ด้วยที่นี่จะได้ดูแลแม่ได้ทั่วถึงไง แล้วอีกเรื่องนึงที่ฉันจะขออ่ะ ฉันก็เลยอยากจะขอให้แม่ขายบ้านหลังเก่าของแม่ทิ้งซะแล้วก็มาอยู่กับฉันที่นี่ได้ไหมจ๊ะ
แอนอยากให้แม่มาอยู่ด้วยเหรอ แต่บ้านหลังเก่านะ ไอ้บิวมันก็มาดูแลแม่ตลอดเลยนะ
แม่ แม่มาอยู่กับฉันที่นี่แหละ ฉันจะได้ดูแลแม่ 24 ชั่วโมงไงนะ แล้วฉันก็อยากให้แม่เนี่ยยกกรรมสิทธิ์ให้ฉัน ฉันจะได้ทำเรื่องประกาศขายบ้านให้แม่ไง
แต่บ้านหลังนั้นนะมันแค่2 ลานเองนะลูก บ้านหลังเก่าอ่ะแม่ว่าเก็บไว้ไม่ดีกว่าเหรอ
โอ้ยแม่ บ้านหลังเก่าน่ะไม่มีคนอยู่ ขายแล้วเอาเงินมาใช้ดีกว่านะแม่นะ <laughs> เออแม่ ฉันเตรียมเอกสารมาให้แม่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่เซ็นนะ นี่จ้ะ
อืม
เซ็นสิจ๊ะ
จ้ะ
บิว
พี่แอนอะไรเนี่ย
เอ้า ก็ก้อนอิฐไงที่แม่ชอบเอาไปฝากฉันประจำอ่ะ บิวนี่แกก็ได้เหมือนกันเหรอ
ก็แม่ก็ชอบเอามาให้ฉันอะตอนที่ฉันไปเยี่ยมแม่
ดีเลยงั้นแกก็เอาก้อนอิฐพวกนี้ไปก็แล้วกัน
อะไรเนี่ยพี่แม่เอาไปให้พี่แล้วพี่จะมาให้ฉันทำไม
โอ้ยยายบิวแกก็เอาก้อนอิฐพวกนี้ไปเถอะมันไม่ได้มีค่าไม่ได้สำคัญอะไรอีกอย่างหนึ่งฉันได้ของมีค่าที่สุดมาแล้วอิฐพวกเนี้ยมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว
พี่แอน ถึงมันจะไม่มีค่านะแต่แม่ก็ตั้งใจแบกเอามาให้พี่นะ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็ไม่สำคัญหรอก <laughs> เพราะว่าฉันเนี่ยได้ของที่ฉันต้องการมาแล้วฉันไปก่อนนะ บาย อะไรวะ แม่
ฮะ
แม่จะขนอิฐไปไหนเนี่ย
ก็ขนไปบ้านแกไงอิฐพวกเนี้ย ไม่ทิ้งไว้ที่นี่ไม่ได้หรอกนะ ไปก็เลี้ยงลูก
แม่ แม่ไปอยู่ที่บ้านบิวก่อนก็แล้วกัน
เอ้า ก็ไหนแกบอกว่าอยากให้แม่ไปอยู่กับแกไง
พอดีว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วอะบ้านฉันมันหลังเล็กอะแม่ไปอยู่กับบิวจะดีกว่านะ
แอน นี่แกหลอกแม่ให้เซ็นยกบ้านให้แกเหรอ แกหลอกแม่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
แม่ คือฉันขอโทษนะฉันกับผัวติดหนี้2 ล้านอะ ฉันจำเป็นต้องใช้เงินอะ
แล้วแกทำไมไม่บอกแม่ตรงๆ ทำไมแกต้องมาหลอกแม่โกหกแม่แบบเนี้ยแกเห็นแม่เป็นตัวอะไรฮะ
แม่ ถ้าฉันบอกแม่ไปตรงๆอะ แม่จะมีปัญญาหาเงินมาให้ฉันได้เหรอฮะฉันขอโทษนะที่ต้องทำกับแม่แบบนี้อะ ฉันต้องทำเพื่อครอบครัวฉันอะ
แอน แล้วแม่ไม่ใช่ครอบครัวแกหรือไง
ฉันไปปิดบ้านก่อนแล้วกัน
มาแล้วค่ะ เอ้ย เฮ้ย แม่
บิว ให้แอนมันหลอกแม่ให้เซ็นยกบ้านให้มันนะ มันบอกจะพาแม่ไปอยู่ด้วยสุดท้ายมันก็ไล่แม่กลับมาอยู่กับแก
อะไรนะแม่ นี่พี่แอนกล้าทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไงอะ เดี๋ยวแม่เข้าบ้านก่อนนะ ฉันอะจะไปด่าพี่แอน พี่แอนจะต้องเสียใจที่ทำกับแม่แบบนี้อะ
ไม่ต้องไปหรอกลูก ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันนะจะต้องเสียใจที่ทำกับแม่แบบเนี้ย
แม่หมายความว่ายังไงอะ
เข้าบ้านเถอะลูก แม่มีอะไรบางอย่างอ่ะจะให้แกดูนะ
เฮ้ย ทอง นี่แม่ซ่อนทองเอาไว้ในก้อนอิฐเหรอ
ไม่ใช่แค่ก้อนเดียวนะลูก แต่อิฐทุกก้อนเลยล่ะ
ถ้างั้นแสดงว่าก้อนอิฐที่แม่ให้ฉันกับพี่แอน ก็มีทองทุกก้อนเลยสิแม่
แกจำที่แม่บอกกับแกได้ไหม ว่าทรัพย์สินของแม่นะเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแล้ว
แม่เงินในบัญชีแม่ที่แม่แบ่งมาจากการขายที่อ่ะมันหายไปไหนอะแม่ แม่ไม่ได้เผลอกดเงินออกไปใช่ปะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมันไม่ได้หายไปไหนหรอก แม่ก็แค่เอาไปเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินนะลูก
โล่งอกไปทีหนูก็นึกว่าการของแม่เนี่ยกำเริบแล้วก็เผลอกดตังออกไปโดยที่ไม่รู้ตัว ว่าแต่แม่บอกว่าเปลี่ยนเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินอะไรแม่
เอ้ยเดี๋ยวถึงเวลานะแกก็รู้เองแหละเอาเป็นว่าทรัพย์สินของแม่นะอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วแล้วก็ไม่มีใครคาดคิดด้วย
จ้ะเข้าใจแล้วจ้ะ
บิว แม่ขอบใจนะลูก ที่พาแม่ไปหาหมอวันนี้ เอาเนี่ยของฝากจากแม่
ขอบคุณจ้ะแม่
หนักนะลูก
โอ้ย ไว้อีก3 วันอ่ะหนูจะพาแม่ไปหาหมอนะ หมอบอกว่าแม่ต้องตรวจสมองอีกรอบอ่ะ
จ้า ไหวไหมลูก แล้วแม่ขอตัวก่อนนะ
จ้ะ ดูจากที่แม่ให้ก้อนอิฐเราแบบเนี้ย ท่าทาง โรคสติเลอะเลือนของแม่ จะไม่หายง่ายๆแน่เลย แต่ทำไมแม่ถึงเอาทองเนี่ยไปซ่อนไว้ในก้อนอิฐแล้วก็มาให้พวกหนูแม่
ก็แม่อยากจะรู้ไง ว่าใครอ่ะจะเห็นคุณค่าสิ่งของที่แม่มอบให้อ่ะมากที่สุด
ทีแรกอ่ะหนูก็คิดว่าสมองแม่เลอะเลือนก็เลยเอาก้อนอิฐมาให้พวกหนู แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยก็ตลกดีเหมือนกันนะพี่แอนเนี่ยเขาไม่เคยเห็นคุณค่าของก้อนอิฐพวกนี้เลยเขาก็เลยเอามาให้หนูตลอด แต่เขาไม่รู้เลยว่าก้อนอิฐพวกเนี้ยมันมีค่ามากแค่ไหน
นี่แอนมันไม่ได้เก็บก้อนอิฐที่แม่ให้มันไว้อะสักก้อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอนอะเอามาให้หนูตลอดเลยแต่ก็ดีแล้วล่ะแม่คนแบบพี่แอนอะไม่สมควรได้รับสิ่งอะไรแบบนี้หรอก
บิว สมบัติพวกเนี้ย แม่ยกให้แกหมดเลย
แม่ แม่พูดจริงๆเหรอ
ที่ผ่านมานะมันก็ได้พิสูจน์แล้ว ว่าใครเป็นคนที่ดีกับแม่แล้วก็รักแม่มากที่สุดคนนั้นนะก็คือแกไงแล้วบิว ส่วนยายแอนนะ แม่ก็ไม่ให้อะไรอีกแล้วเพราะแม่ถือว่าแม่นะ ยกบ้าน2 ล้านนะให้มันไปแล้ว ถือว่าใช้หนี้ให้มันไป ต่อจากนี้ไปอะ มันก็ไม่ได้อะไรจากแม่อีกแล้ว
เฮ้ย คุณพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะขายบ้านหลังนี้กันแล้วนะแล้วเราน่ะจะได้เอาเงินไปใช้หนี้ไงคุณ แต่ว่าน่าเสียดายอ่ะบ้านหลังเนี้ยขายได้แค่2 ล้านเองจริงๆแล้วน่าจะขายได้มากกว่านี้อ่ะเราจะได้มีเงินเอาไปต่อทุนกันไง
เฮ้ยนี่มันก้อนอิฐแม่คุณปะเนี่ย
สงสัยจะใช่อ่ะคุณฉันคงเก็บไปทิ้งไม่หมดอ่ะโอ๊ย แม่ฉันนี่โคตรป่วยเลยอ่ะคนบ้าอะไรอ่ะเก็บอิฐไว้เป็นกองๆเลยอ่ะ
เออ เห็นแล้วลกหูลกตาว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย นั่นมัน ทองแท่งนี่หว่า คุณนี่มันทองแท่งนี่ โห
เฮ้ย นี่อย่าบอกนะ ว่าอิฐทุกก้อนของแม่คุณมีทองหมดเลยอ่ะ
ถึงว่าล่ะแม่ถึงได้ขนอิฐใส่รถเข็นออกไปทุกวันน่ะ นี่ถ้าเกิดว่านับรวมๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ10 ล้านได้ ไหนจะก้อนอิฐที่แม่เอาไปให้ฉันกับยายบิวอีกอะ
แบบนี้ทองทั้งหมดก็อยู่บ้านน้องสาวคุณนะดิ
แบบนี้ฉันยอมไม่ได้แล้วคุณฉันต้องไปเอาทองของฉันคืนคุณรออยู่นี่นะฉันไปหาแม่ก่อน
โถ่เว้ย
แม่ ยายบิวออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาคุยกันให้รู้เรื่อง แม่บิว
พี่แอนพี่มาทำไมเนี่ย
หลบไปเลย แม่ ฉันมารับแม่กลับบ้านอ่ะแม่กลับไปอยู่บ้านกับฉันนะแล้วแม่เนี่ยก็ขนก้อนอิฐของแม่ไปให้หมดเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก แม่อยู่กับบิวที่นี่เนี่ย แล้วก้อนอิฐนั่นนะแม่ก็ยกให้บิวมันหมดแล้ว
แม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะฉันรู้นะว่าในก้อนอิฐนั่นน่ะมันมีทองแท่งอยู่อ่ะ
แต่พี่มาเพราะพี่อยากได้ทองใช่ไหมล่ะ
หุบปากเลยนะนางบิวเอาทองคืนมานะและอิฐที่ฉันให้แกไปอ่ะก็เอาคืนฉันมาให้หมดเลย
ไม่ได้พี่ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่เนี่ยเอามาให้ฉันแล้วแล้วอีกอย่างนะแม่ก็ยกอิฐทุกก้อนให้ฉันหมดแล้วเสียใจด้วยนะพี่
ไม่ได้นะแม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมแม่ไม่บอกฉันฮะว่าในอิฐน่ะมันมีทองแท่งอยู่
ถ้าฉันบอกแกฉันจะเห็นแกในเวอร์ชั่นนี้เหรอ เวอร์ชั่นที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ แกก็หลอกแม่ได้แค่ครั้งเดียวแหละที่เหลือนะ แกหลอกแม่ไม่ได้อีกแล้ว แกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย
ไม่ได้นะแม่ฉันไม่ยอมนะแม่ต้องแบ่งทองมาให้ฉันก่อนอะแม่มีทองตั้ง10 ล้านอะแต่ว่าแม่ให้บ้านฉันอะแค่หลังละ2 ล้านเองอะไม่ได้หรอกฉันไม่ยอมอะ
ใครบอกกับแกว่า10 ล้านทั้งหมดนะ15 ล้าน
ฮะ
ไปบิวเข้าบ้านนะลูก
แม่แม่แม่กลับมาก่อนเดี๋ยวก่อนสิแม่นางบิวเปิดประตูเปิดประตูฉันบอกให้เปิดประตูไงเปิด เฮ้ยเปิดสิบอกให้เปิด
คุณ ขอโทษนะครับรบกวนออกไปจากตรงนี้ด้วยครับคุณเอะอะเสียงดังโวยวายอ่ะรบกวนชาวบ้านคนอื่นเขาหมดแล้วอ่ะเชิญครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยฮะนี่มันบ้านฉันไปเลยหลบออกไปเลยแม่ เปิดแม่
นี่คุณ ถ้าผมพูดดีๆอ่ะแล้วคุณไม่ออกอ่ะงั้นผมขอลากตัวคุณออกไปแล้วกันมา
เฮ้ยไม่ได้ปล่อยนะเว้ยนี่แกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใครฮะปล่อยบอกให้ปล่อยไม่ไป
ไปครับไป
ไม่ไปโอ๊ยไม่ไปโอ๊ย